ครับผมท่านผู้ชมอีกรอบอีกรอบ อีกรอบนะครับ ก็ตอนนี้ปล่อยขาลงมาเสร็จก็จะดึงรถ ยกรถกู้รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วคนที่ลงมาให้ระมัดระวังนะครับไม่ต้องใจห้อนนะครับได้ไปกันทุกคนถ้ากู้รถเสร็จก็คือเสร็จนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ช่างดอนมาแล้วกำลังจะกู้รถนะครับผม ไปดูกันต่อยาวๆต่อครับผมท่านผู้ชม เอาไอ้นี่ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังจะกู้นะครับผม เนี่ยก็เตรียมแล้วนะครับ ทำงานกันนะครับผม กินข้าวยัง ยังเลยโอ้โห มาเบิ่งเด้อ FC นะครับ FC น้องคนนี้นะครับว่าน้องเขาไม่ทันได้กินข้าวท่านคุณไก่ว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้กำลังจะกู้รถนะครับผม รถที่ลงมากะใจเย็นๆนะครับผมใจเย็นๆเจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับผม คุณอนันต์เทพบอกว่าสวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีครับ คุณสถาพรมาสวัสดีครับผมคุณประทีปรถติดยังแอดมิน รถกำลังติดเลยแหละครับตอนนี้นะครับมีอุบัติเหตุครับผม ฮะ กำลังกู้ครับแมนแล้วครับผมกำลังกู้ มากำลังกินข้าวกินอยุ่ไสเหรอครับผม รถติดมาจากสระแก้วเยอะว่าติดเยอะอยู่ครับผมติดเยอะอยู่ครับผม ตอนนี้รถหกล้อลงมาได้เราค่อยๆลงมาด้วยครับหกล้ออะไรค่อยๆลงมาด้วยครับผม มีใครเป็นอะไรไหมไม่บ่มีครับผมคนขับบ่เจ็บนะครับผมคนขับยังปกติดีนะครับผม นะครับขาลงจบขาลงขานี่ลงเสร็จก็คือจะกู้แล้วนะครับตอนแรกจะกู้แล้วนะเจ้าหน้าที่ว่าให้รถขาลงก่อนนะครับผม นี่รอให้ก็คือตอนนี้รถยกกระเตรียมความพร้อมแล้วนะครับผมรถยกกระเตรียมความพร้อมแล้วเหลือแต่ กักรถนะครับเหลือแต่กักรถขาลงนะครับปล่อยรถขาลงมาเหมือนกับคือเรียบร้อยแล้วนะครับผม รถขาขึ้นหลายบ่ขึ้นมาไอ้ว่าหันจอดขาขึ้นหลายบ่ครับ
โอ้หลายเลย
รถพ่วงรถหยังมันบ่
ปั๊มแก๊สนี่นะ
โอ้หางแถวอยู่ปั๊มแก๊สแล้วนะ หางแถวอยู่ปั๊มแก๊สแล้วสั้นท่านผู้ชมครับสั่งดอนว่าหางแถวอยู่ปั๊มแก๊สแล้ว แต่เย็นเดี๋ยวกู้เสร็จเราก็จะได้แล่นกันนะก็แล่นก็ย่าฟ้าวเดี๋ยวมันเกิดอีกเด้ เกิดเป็นนี่ก็ยาวเลยได้บัดนี้
พากันสิ่งหลาย
<laughs> จะพากันสิ่งหลายเนาะ
สิ่งหลาย
เนาะ
คิดว่า
เออ
ต่อใส่ขึ้นลงมาแม่นเนาะ
ฝนมันตก
ฝนมันตกถนนมือนแต่มันเมือนมองตรงนั้นมันชันพอดีเลยตรงนั้น
ครับ ลูกมากกว่า นี่
คนใน เห็นนะเขาบอกอยู่ว่าเพิ่นมืนมากแต่ก้อนที่รถคันที่หน้าลากขึ้นไปน่ะ มืนลงมาตั้งแต่ทางเทิงแล้ว
คันที่ลากไป
นั่นก็ขึ้นไม่ไหวล้มหมดปี คาอยู่นั่นเบรกก็ติดอยู่ หมดแล้วมั้ง
ยัง แปลแพปลาอยู่สมุทรปราการ
คันไหนรถแดงคันนี้คันสุดท้ายเหรอวะนี่ อ่ะเตรียมนะครับ รถชุติมาคันนี้คันสุดท้ายแล้วนะครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
ไปเลย
นะครับเมื่อแล้วนะครับผมแล้วที่เหลือก็จะกู้รถเราได้บาทนี่ นะครับกำลังจะดึงขึ้นแล้วนะครับผม ครับตอนนี้กำลังจะยกขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมครับ ดึงขึ้นแล้วครับผม คุณโก้บอกว่า อ่านอย่างไรเนาะนี่คุณ <laughs> คุณกอล์ฟโอ้ยคุณโก้สั้นสวัสดีครับผมพี่แอดครับผมสวัสดีครับนะครับ มันลงอยู่ช่องตะโกมันบอกแค่เทียดอก เทิงลงไปก็ปักตัว เป็นรถอีซูซุฮีโน่นะฮะทะเบียนศรีสะเกษนะครับผม ไม่ปล่อยรถขึ้นคือถ้าปล่อย รถขึ้นก็คือเฮ็ดงานบ่ได้ครับท่านผู้ชมครับ ก็ปล่อยนะครับขาขึ้นนะปล่อยจะปล่อยหลายก็ขาลงอยู่นะครับผมขาขึ้นนี่ปล่อยรถเยอะอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดบ่ปิดไว้ก่อนแบบนี้ ก็คงบ่ได้กู้ก็คงฮอดมืออื่นมือฮื้อแหละครับผมต้องปิดก่อนครับผม <laughs> ต้องปิดก่อน ต้องปิดให้เพิ่นเคลียร์รถออกก่อนแล้วได้แล่นขึ้นแล่นลงกันแน่นอนครับผม มีใครได้รับบาดเจ็บไหมไม่มีครับคนขับปกติดีปลอดภัยดี อีซูซู <laughs> บ่ผิดบ่ถือมันวะ <laughs> อีซูซูฮีโน่เนาะ
เอ๊ะไปไงเดี๋ยวขึ้นไปช่วยงานศพตัวเองดิที่วัดเสียแล้วดิ
หืม
ที่ว่าจะรอดรอดไม่รอดเสียเมื่อกี้นี่
อ๋อ
รถชนครับหน้าวัดอยู่ศูนย์ปล5
รถกลับบ้านหลายอยู่ครับท่านผู้ชม
มันจะชนตั้งหลายวันแล้ว แล้วก็มาฟื้นขึ้นมา สู้ขึ้นมาไม่ไหวแล้ว
รถอะไรชน
แกไปชนรถสิบชนแกชนรถเนี่ย
ที่ไหน
อยู่มันหมด หน้าโบกสองข้างแล้วนะอก
ฝนกำลังสิตกอีกแล้วสิครับ กะครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ เป็นกำลังใจครับสู้ๆรถรอขึ้นอยู่ครับรอสักครู่เด้อเบิ่งไลฟ์สดไปก่อนสาเหตุเกิดจากอะไรแอดมื้อเช้าฝนตกนะครับมันมื่นมากแต่ถึงพูนไหลลงมาคนเห็นเหตุการณ์เพิ่นว่าเพิ่นไหลลงมาแต่พุ่นล่ะสะบัดลงมาแต่พูนมันมื่นมื้อเช้าฝนตกครับ โอ้ยตกใจงูโอ้งู อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปอัปเดตข้างล่างนะครับไปเบิ้งบรรยากาศอยู่ข้างล่างนะครับผมสวัสดีครับ